ก็คือถามกันเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ ว่ามีสูตรเป็นแบบเหมือนค็อกเทลไหมเหล้าปั่นไหมนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูนะคะตวงเป็นวอดก้าลงไปก่อนเนาะนะคะ คิดกันอยู่นานค่ะว่าจะทำดีไหมนะคะ
ดี
มันดีใช่ไหมอ่ะวอดก้า2ออนค่ะ ใครอยากเพิ่มช็อตเข้มมากกว่านี้ก็ใส่ได้เลยค่ะปึ๊บขอเติมน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อม2ออนค่ะ แก้ววอดก้าเนี่ยแหละนะคะ ปึ๊บ2ออนค่ะ นะคะ เสร็จปุ๊บค่ะ เราก็จะใส่ตัวไซรัปนะคะแอปเปิลเขียวค่ะ2ออนค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ แต่ก่อนไปใส่น้ำแข็งเดี๋ยวขอใส่น้ำมะนาวก่อนนะคะ น้ำมะนาวค่ะ2ออนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1แก้วค่ะ อีกครึ่งแก้ว อ่ะ ชึบ ทีนี้ค่ะคำว่าเหล้าปั่นเนาะทุกคนก็จะเห็นความเป็นแบบ มีตัว ตกแต่งแก้ว